แม่มีของขวัญมาให้ เทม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 
มา
เป็นไง อะไรเนี่ย
น้อง
นี่ให้ดู อะไรเนี่ย
น้อง แกะให้หน่อยสิ
ไหน
แกะ
มามาแม่แกะให้ <laughs>
ของหนูเหรอ
นี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ นี่มายืนตรงนี้ ของใคร
ของหนู
รู้ได้ไง <laughs> ดีใจไหม
ใจ
อ่ะแกะก่อนแกะก่อนอ่ะเดี๋ยวไม่
หมอ
ไหนอ้าวมีฉีดหมอเหรอใช่เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่แกะให้ อ่ะ อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้สระอะไร
สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำ
สบู่
สระบู
นี่ไงสบู่ถูตัวอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวอาบน้ำให้น้องถูตัว
แล้วก็มีสิบหมอด้วย
ไม่ใช่มันฝักบัว
เป็ดกาบกาบ
อันนี้อะไร
นม
นม นมของใครเนี่ย
น้องของน้อง
ของน้องใช่ไหมป้อนน้องด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้น้องกันนะดีไหม อ่ะมา มาแม่แม่ตักน้ำให้นี่นี่เดี๋ยวอาบอาบน้ำให้น้อง
บู
อืมอืม สบู่ทำอะไร
ตาไหม
ฮะ
น้องแสบตาเหรอ
ถามน้องสิ
แสบตาเหรอ
ใส่ทำอะไรอ่ะ
กินข้าวไง
ฮะ มีที่ไหนกินข้าวกับแป้ง
น้องอยากนอนกินข้าว
บอกน้องอ้ำเลย น้องชื่ออะไร
น้องมัสา
น้องณชา เหรอ
ฟัสา
พัชชาเหรอ น้องพัชชาเหรอ
นิชา
น้องนิชา ตกลงชื่ออะไรแน่เนี่ย